โอ้ยตุ้งติ้ง เอาตัวใหญ่ นี่ ได้สันนี่ สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาสุภุทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตาตูนลูกสาวบ้านสวนเด้อพี่น้องมาพบกับตาตูนอีกแล้ววันนี้อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะตอนนี้ตาตูนก็ได้อยู่ที่ป่าทุกคน ป่าอยู่สวนเพิ่นเนาะพอดีว่าเฮาไปเวียกมา แล้วอีแม่ว่าได้ยินแม่ว่าตอนเช้าว่าเพิ่นสิมาซ่อนหั้นนะแล้วเฮาไปเวียกทางหนึงมาเนาะแล้วตาตูนก็เลยว่าเออสิมาพาทุกคนมาเบิ่งว่าอีแม่ซ่อนใดบ่หั้นนะซ่อน ซ่อนอยู่อัน อยู่หน้าหน้าที่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแล้วมันมันตึบหั้นนะมีน้ำค้างอยู่เนาะ ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิได้หยังแดไปไปเบิ่งนำกันทุกคนนี่อันนี้เป็นส่วนเพิ่น มากับอัน บอดี้การ์ดทุกคนตุ๊กเต้มาพี่ เบิ่งว่าสิมีน้ำเออ สิมีหยังแดเนาะ ป้าในน้ำ อันนี้เป็นหนาได้ทุกคนบ่ได้เป็นหนาเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ด ป้าหาจะไปพ้นแล้วทุกคนพูน บุน้ำไปเลยนะแม่ มาทางนี้เอาเนาะไปนะ โอ้จุ่มนอทุกคน บ่มีนอจักอันเพิ่นก็หา เพิ่นก็หาเอาเด้ อ่าทุกคนบอกแม่แค่นี้มีน้ำหมดเนาะ อันนี้ฮะน่ะ มันแม่น มันบ่แม่นห้วยแต่ว่าเมื่อก่อนท่านมัน มันเคยมีน้ำขังขนาดเนาะเพราะว่าบนนี้มันเป็นดินเพียงน้ำน่าจะลดพื้นแล้วมามาอยู่นี่แหละบ่แม่นน้ำห้วยไล่มาใส่พี่น้อง น้ำน่าจะออกอยู่ถึงขนาด โอ้บุไปเลย เบิ่งไหมน้ำขังอยู่หัน ฝนตกเลยเนาะ พอดีมีเสียงธรรมชาติพร้อม อ้ายจริงๆ อันนี้น่ะเพิ่นเอิ้นน้องห้อยได้ทุกคน เมื่อก่อนท่านมีห้อยหลายๆเนาะแต่เดี๋ยวนี้ท่านบ่มีแล้ว โอ้ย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 อะไรเนี่ย สิมาฮอดอีแม่แล้วเนี่ยอันนี้ทุกคนแม่นบอนเพิ่นที่ว่าขุดไดน้ำเนาะ ไดน้ำขึ้นไปหดส่วนหั้นนะ อันนี้แม่นบ่อนบ่อนน้ำทุกคน ต้นบ่อนน้ำเนี่ย มันมีน้ำรอบๆนี่ กินได้คือกันแต่ต้องกินยอดอ่อนมันเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งอีแม่ว่าสิได้หลายบ่ โอ้ย มันมืดไหมทุกคน ได้ปลดเกือบไปนี่ก่อน ว้าวลุยเลยตุ้งติง แม่มาซ่อนเนาะ นี่ มาเลย ตุ้งติงก็มา
นั่นนะไอ้ซอกเบิ่งอันมันเป็น
ซ่อนมาบอก
ว่าเดี๋ยวว่าอีกเบิ่งมันบ่มันเป็นตัว
มามาก็ได้ ได้แม่ทุกคนได้สบายดีเพื่อนแน่
สบายดี
ความมันแม่มาผู้เดียวน่ะ
มาผู้เดียว
แม่มาผู้เดียวมาโดนแหละ
ห้ามาวางหนึ่ง
เข้ามาเอาซอกวิ่งกับข้องอยู่เหือนเราแม่เอามา ไม้ซ่อนให้มา เดี๋ยวแต่ตุนซีซ่อนให้เบิ่งได้ทุกคน จะให้เบิ่งหากิน ลุยเลยตุ้งติง <laughs> นี่ อันนี้แม่นโตโตเนียวแล้วก็มีปลาน้อยแล้วก็มีควักพร้อมพี่น้อง มาเดี๋ยวเรามาซ่อนนำกันเดี๋ยวตาตุนซีซ่อนไว้ได้ยังเด้เนาะ เมื่อก่อนท่านเพิ่นเฮ็ดนาทุกคนเดี๋ยวนี้ท่านเจ้าของเพิ่นอันไปอยู่เวียงแล้วนะ เจ้าของเพิ่นไปอยู่เวียงจันทน์แล้วก็ค่ายโตให้อีกผู้หนึ่ง มาหามาซ่อนกันเลยทุกคน โอ้ยน้ำก็เลิกได้ ก็ไปตามนี้แหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้แท้นี่ ได้แมงเนียว ตัวหนึ่ง <laughs> บอนนี้อันแบบ น้ำกวงโพธนามันบ่ค่อยได้เนาะคันถ้าว่าน้ำข้างแบบเป็นบอนเป็นบอนนี่มีได้ เหนียวแบบสีขนาดมันจะกลายเป็นแมงปอทุกคน ค่ะสิต้นไปยาวๆเลยทุกคน <laughs> น้ำไล่ไล่ ว้าแมงมุม แม่แมงมุมก็เอาน่ะ นี่ทุกคนแม่ว่าเอาได้ไหน มาเบิ่งกันทุกคนว่าเขาสิได้ยังเด้ นี่ได้แมงเหนียว บ่มีแมงดาเนาะ บ่ค่อยเห็นแมงดาทุกคน ได้เหนียวสองตัว ซึ่งว่ามันตกไปตัวหนึ่งเอ๊ะเนาะนี่ นี่ตัวหยาๆแบบนี้มันจะกลายเป็นแมงปอพี่น้องอีกจักหน่อยแล้วมันจะไปจับอยู่ต้นหญ้าแล้วก็อัน ทอดรางออกนะเอิญว่ามันยังลอกคาบ <laughs> เอาคาบมันปะไว้กระโตะนะปะไว้ใบหญ้าเนาะแล้วมันก็กลายเป็นแมงปอพี่น้อง ทอดอีกก่อน นะปูนจำปลาปุ่นนะทุกคนปูน เบิ่งกันว่ารอบนี้สิได้ยังได้โอ้ได้แต่ตัวเหนียวทุกคน มันบ่มีควกนะ นี่ ตัวเหนียวเขาก็จะเอาไปกิน เอาไปเอะใส่หน่อไม้ส้ม ไปเดี๋ยวเราไปปูนอีแม่เอิญเราไปซ้อนอยู่พุ่น นี่ทุกคนอันบนนี้เพิ่นกระปุกมะเขือใดนี่ ปลูกมะเขือแต่ว่าน้ำท่วมมันหมดตายหมดเลย อู้เพิ่นปลูกไปจำพุ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดสวนแล้วบัดนี้ ฝนตกหั่นนะช่วงแล้วฝนตกแล้วมัน น้ำมีน้ำไหลแล้วมันตายหมดเดี๋ยวแต่ต้นสิซ่อนแค่นี้ทุกคน ไปบ่ได้ อุ้ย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 มีอีกควก มีตัวควกนะเรียกว่าลูกออดเนี่ย อันนี้เขาก็สิเอา เอาแมงนี่แหละ แมงนี่ก็กินได้ก็ทุกคน ลูกออด บ่มีวิ่งเนาะ อยู่เหือนมีแต่วิ่งอันเดียวนะเขาซอกจืมเพิ่นละบ่ได้อ้านี่แมงนี่ แมงดำๆนี่เอิ้นแมงขี้ไก่ทุกคนนี่กินได้คือกัน
ก็ที่ค่ะ
แซ่บก็คือ นี่
เออวิ่งมาจุ่ม ต้นใจพอได้กินนี่แล้ว
แม่
แต่มี
ตัวควัก ควักอันนี้กลายเป็นอัน เฮาเอิ้นเครียดอันนั้นนะทุกคนมันเครียดตัวน้อยๆนะ คันถ้าควักใหญ่มันจะกลายเป็นกบเนาะควักน้อยมันจะกลายเป็นเขียดทุกคน เขียดปาด
ก็คือ
คล้ายๆอึ่ง อึ่งตัวน้อยๆฮะแต่ว่าอันนี้มันลักษณะคืออ่นคือตัวอ่น มันซ่อนยากนิดนึงเนาะ นี่ ได้แมงอัน แมงดำๆนี่นะ โอ๊ยเริ่มตัวใหญ่แล้วได้เครียดนี่ มันจะกลายร่างแล้วทุกคน นี่มีตีนออกพร้อม กลายร่างเป็นโตตกกบอันโตเครียดฮาวานะ พอได้กินอยู่ได้ทุกคน วิถีชีวิตบ้านๆเนาะแต่ต้นซอกอัน ซอกวิ่งยืมวิ่งเพิ่นละบ่มีเพราะว่าอยู่เฮือนเฮามีแต่วิ่งกับข้องอันเดียวหั้นนะ อุปกรณ์หากินก็ต้องครบเนาะ ข้องวิ่งแห่มันยังหั้นนะ
แต่เราก็ที่ฟัง
แต่แม่ค่ะอีกต้นค่ะ ว้าวทุกคน เบิ่งเบิ่งไว้ได้ยังไงเน่เน่เน่ นี่ แมงอันนี้ใหญ่ๆนี่นะหาบ่ฮู้ว่าแมงหยังนี่ แมงขี้ไก่โป่เนี่ยเพิ่นว่า เขาจะจับทางล่างเอาเนาะเพราะว่าจับตีนมันแล้วมันมันปักหั้นนะนี่ตีนมันแหลมๆนี่ มันมีเดืออยู่อันแหลมๆอยู่ท้องมันเนาะ ป้าต้องติ่งสนุกสนานที่สุดเลยทุกคน เอาใส่กันเฮ้ย ยันมันปักทุกคน
จะเข้าคลองสิ
เข้า แม่เป็นห่วงยันมันสิบ่เข้าคอง นี่นี่นี่ นี่กบมันจะกลายเป็นนี่เนาะลูกออดอันนี้มันกบหนาได้ทุกคน ยังบ่ใหญ่เถอะ เลือกปล่อยให้มันใหญ่ เดี๋ยวจะปล่อยให้มันใหญ่ก่อนนี่ <laughs> แต่เขาจะกินตัวน้อยเอา นี่ตัวที่ว่ายังบ่ทันเป็นกบเถื่อเนาะ ได้ก็ทุกคนมีมีได้อยู่
ท่านถึงเลย
นี่นี่ แม่ให้เฮาซ่อนเดี๋ยวเพิ่นสิไปซอกวิ่งใหม่ว่าซั่น เฮาซอกยืมเพิ่นแล้วมันบ่มีหั่นนะ บางเทื่อแม่อัดหูกว่าเฮา ซ้อนสองคนอำจังได้หลายว้าวตัวนี้เริ่มใหญ่ ได้หลายกว่าพี่น้อง นี่ เอออยู่แถวนี้มันมีกบอันโตโตลูกอันนี้หลาย แต่ว่าอยู่บอนอันเฮาซ่อนเมื่อกี้มันมีมีเหนียวหั่นนะ หรือว่าเห็นอันนี้ คนหนึ่งหันซ่อนไปแล้วอีกคนหนึ่งใจหั่นนะคือสิง่ายกว่า เพราะว่าเราเอาเอาวิ่งมาแต่อันเดียวนะ
ทำสิทำให้ชอบขึ้นที่ เป็นของคนจริง
อืม มักสุดเวลามาซ่อนแบบนี้นะแต่ตุนนะพี่น้อง ตอนนั้นท่านกับแม่ไปซ่อนหนาเพิ่นซ่องคนไป มาซ่อนตามแท่นี้แหละได้ก็พี่น้อง อุ้ย มีแต่ปลาน้อยเนาะน้อยๆดิดงเลงดงเลง อุ้ย
ต้นกลางคือกลางหน้า
บ่แม่นบ่แม่นปลาน้อยมันแม่นโตยัง อุ้ยเฮาได้โตนี่มาอีกละ
ต้นเทียมเลย มัน
นี่ในกบนี่ ไปแล้ว
มุ่ง มุ่งยาม
นี่ กบน้อยเนาะ มันจะมีกบเขียดเด้เออบ่แม่นควักเขียดหั่นน่ะลูกอ๊อดโตเขียดลูกโตเขียดกับลูกโตกบเนาะ ถ้าลูกโตกบมันจะใหญ่ ลูกเขียดมันจะน้อย โอ้ <laughs> ได้แมงนี้ทุกคน นี่ เฮ้ยแมงยาเตอร์ แมงอีเตอร์
ไม่แม่งยืดจี้น่ะ
บ่ฮู้หรือว่าแมงแมงเงี้ยวอ้อ ตัวเนี้ยวจีดพี่น้อง แม่ว่าตัวอีเนี้ยวจีด
ง่าย
ใหญ่เนี่ยมันเนียวใส่ อืม อาหารตามท้องทุ่งนาพี่น้อง
เป็นได้ไรดีได้
อาหารธรรมศาสตร์
มันจุดอยู่บนต้นเนาะ
แรงโปรตีน เกือบลม
ต้นบนมันหนึ่งมันเอาลึก
เบิ่งว่ารอบนี้เขาจะได้ยังแล อุ้ย บ่ได้ยัง
มาบนนั้นเอาลึก
เอ้ย ได้ควักตัวหนึ่ง ดีแต่ฟ้าบ่แดดไล่พี่น้อง โอ้ยคล้องนี่กะ นี่ในจำนี่แหละพี่ ว้าวตัวนั้นมันใหญ่ ป้าทุกคน <laughs> มาลุ้นกันมาลุ้นกันแต่ตุนเห็นแมงอันนี้ แมงขี้ไก่เพิ่นว่าเนี่ย ใหญ่ใหญ่นี่ เซฟได้แมงนี่นะเซฟเซฟ เดี๋ยวทุกคน คอยจับเนาะเพราะว่ามันปักนะ ล่างมันก็มึนมึนเลยทุกคนนี่
บ่ได้จัง
ได้ <laughs> แม่ยันสิบ่ได้ทุกคนยันแต่ตุนเห็ดปอย แต่ก็สิพยายาม นี่ นี่ ได้ควักตรงไงควักกบแหละทุกคน หาสิมาใจ ในล่าอยู่ก็นี่ ไล่ไล่ อุ้ยตกบ่ฮู้ว่ามันยัง ทันเห็นบ่ทุกคนแวบไปเมื่อกี้นี้
เล็บบ่มี เองมีของอยู่นี่มันกระเพาะตัวเอง
เดี๋ยวแต่ตุนสิซ่อนแล้วให้แม่เป็นคนใจเอามันไหวฮะนะ มันจังไหว ได้พอกินแล้วก็ควักตัวน้อยๆก็มีไล่แต่เขาสิบ่เอาแล้วทุกคน เปลี่ยนแผนใหม่เมื่อกี้หันควักน้อยก็เอาแต่ว่าบัดนี้บ่เอาแล้ว แม่ทุกคนควักเครียดแดว่าสันควักเครียดมันก็จะกลายเป็นเครียดเนาะควักกบมันก็จะกลายเป็นกบพี่เนาะ นี่ นี่ อันนี้มีตัวเนี้ยว เนี่ยก็มีซ่องซ่องแบบเนาะตัวสั้นแล้วก็ตัวยาวตัวยาวมันเหนียวจี๊ดพี่เนาะ นี่ตัวเนี้ยนี่ก็แซ่บเลย ใครเคยกินแบบซีเดเนาะ หาสิไปเฮ็ดเอพี่น้อง เฮ็ดหมกก็ได้เฮ็ดเอก็ได้ นี่ หมกเอาใส่ใบอัน ใบนางเลิศใบอีตู้แล้วก็เอาใส่นอส้มเนาะมันจะเกกันนะเกขาว เข้ากันเข้ากันได้ เสียงยังหูหองทุกคนได้ยินบ่ อาจจะกวด บัดกวงกวงจังได้ไล่พี่น้อง ค่อยไปค่อยมาแบบนี้เนาะ
ไหล ไหลไหลไหล
ไล่ก่อนพี่น้อง เพราะว่าไล่ไล่แบบนี้
มันอืมคนคนคนกันแล้ว
เพราะว่าอันนี้มันพื้นที่ว่าบ่มีหญ้าแล้วมันออกออกนี่ เอินไข่หรือเอินยัง บ่มันไข่ทุกคน แล้วหาจะให้แม่ ใส่ว่าสิได้ยังไง คุณ เอาไปลาย ขี้เหงื่อได้ <laughs> มาเสียทอกใส่อัน ใส่ขุเนาะ ตอนนี้ก็เวลาสิบสิบเอ็ดโมงแล้วทุกคน สักหน่อยค่ะก็สิพากันกลับแล้ว นี่นี่นี่ อุ้ยแมงดา แต่ว่าแมงดาอ่อน
แมงดาน้อย
แมงดาตัวน้อย
นะ
มา เริ่มแล้วเด้อ ได้บ่สิได้บ่เนาะได้แท้ๆมีควักมีเหนียวป้าถูกพี่น้องตุ้งติงสนุกสนานที่สุดเลยโอ้ยตุ้งติงมามาทุกคนมาลุ้นกันไหมเฮ้ในตัวใหญ่ได้ทุกคน พี่นะ นี่ เริ่มหอบแล้ว <laughs> ค่ะเริ่มหอบแล้ว ตอนนี้เพราะว่าใกล้สิเที่ยงแล้วเนาะ แต่แดดบ่ฮ้อนปานใดมื้อนี้นะ บรรยากาศพอดีอยู่ ตัวน้อยก็มีหลายๆนี่เราจะบ่เอาเนาะพี่น้องเราจะเอาตัวใหญ่ นี่ได้สักนี่ฮึบนี่ทุกคนจะเอาให้เบิ่งเฮ้พอกินอยู่ได้
ช่วงหนึ่ง
รู้สึกว่าผ่อนอันผ่อนคลายกล้ามเนื้อแต่บ่ฮู้ว่าเดี๋ยวเราสิไปนอนท่านสิเป็นอะไรพี่น้องตาตุนสำหรับคลิปนี้เนาะตาตุนก็สิได้ข้อตัวลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ทุกคน แต่ว่าอีแม่ยังสิซ่อนต่อเฮาหันสิเอาเอาควักนี่ไปไปทำความสะอาดเนาะไปเฮ็ดเฮ็ดอาหารก่อนท้ายแม่เดี๋ยวแม่สิท่าท้ายแม่หันซ่อนอยู่นี่อีกจักหน่อยพี่น้องได้เท่าได้ก็เอาว่าซั่นเพิ่นว่ายังบ่อยากกลับบ้านเทื่อแต่เฮาหันสิกลับบ้านแล้วทุกคน เดี๋ยวนี้ก็สิฮอดยามกินข้าวสวยแล้วเนาะอ่าขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของตาตุนตั้งแต่ต้นจนจบเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อทุกคนฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์พร้อมเบิ่งโฆษณาให้ตาตุนอีกเนาะเพื่อเป็นการ support ช่องของตาตุนอีกช่องทางหนึ่งเด้อทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามากดติดตามให้ตาตุนเนาะขอบใจหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดีบ๊ายบาย